จริงๆแล้วศีลทั้งหลายเนี่ยกำจัดโทสะนะถ้าคนรักษาศีลดีก็จะกำจัดโทสะเพราะว่าสิ่งปัญหาที่เราเดือดร้อนใจไม่สบายใจในโลกนี้เกิดจากการทุศีล นั้นถ้าประพฤติเอาไว้เป็นอย่างดีนะจะไม่มีโทสะศีลเนี่ยกำจัดโทสะสมาธิกำจัด โลภะ นะสมาธิเนี่ยนะถ้าคนที่เจริญเต็มเปี่ยมบริบูรณ์เหมือนกับคนกินอิ่มเต็มที่เลยนะเห็นอาหารอะไรก็ไม่หิวเลยใช่ไหม เคยไหมอิ่มเต็มที่นะถึงอาหารนั้นเราจะชอบเราก็ไม่หิวเราก็ไม่ต้องการบริโภคผู้ที่อบรมสมถะได้เต็มที่นะจะไม่หิวไม่หิวในวัตถุกามในลักษณะนั้น นะเพราะอะไรเพราะเขามีสิ่งอื่นชดเชยแล้ว สัตว์ทั้งหลายถ้าไม่ได้เนกขัมมสุขนะที่จะไม่กลับไปหากามสุขเป็นไปไม่ได้ นะมันก็ต้องอบรมให้ได้เนกขัมมสุขอันนั้นแหละคือการออกจากวัตถุกามแต่ในที่สุดนะ พื้นฐานของสิ่งเหล่านั้นก็ต้องเอามาทำปริญญาอีกอยู่ดี ถ้าไม่ทำปริญญาอย่างแท้จริงก็ออกจากกองทุกข์ไม่ได้หรอกเนี่ยนะนั้นการประพฤติสุจริตทั้งสามนั่นแหละ ศีล กายวาจาเนี่ยเป็นอะไรสุจริตข้ออะไรเป็นศีลสิกขาคือกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตแบ่งออกเป็นสองสิกขา อนัภิชาอัพยาบาทเป็น อธิจิตตสิกขาสัมมาทิฏฐิเป็น ปัญญาสิกขาเพราะฉะนั้นการอบรมในศาสนานี้ก็คืออบรมกายวาจาและ จิตนั่นเองแต่จิตนี้แบ่งออกเป็นอธิจิตตสิกขากับ อธิปัญญาสิกขาเนี่ยนะต้องทำให้มีขึ้นพอกพูนขึ้นถามว่าอบรมนี่ต้องทำมากขนาดไหนก็จนกว่าจะมั่นใจว่าถ้าจะจุติตรงนี้ฉันก็ระลึกถึงสิ่งที่ฉันประพฤติได้ อันนั้นแหละเอามาเป็นกรรมอารมณ์ให้ได้ เจริญกุศลจนเอามาเป็นกรรมอารมณ์ของตัวเองได้ รักษาศีลจนนึกถึงศีลที่รักษาเมื่อไหร่ก็ยิ้มเมื่อนั้นเลยนะ ไม่ใช่นึกถึงเมื่อไหร่ก็โอ้โหข้อนั้นก็ไม่ค่อยดีข้อนี้ก็ใช้ไม่ได้นะถ้าอย่างนี้จะจุติตอนนั้นน่ะ สงสัยจะเดือดร้อนมากกว่านี้เยอะ อันนี้เป็นผลของคำสอนว่า ถ้าผู้ที่ปฏิบัติตามคำสอนในสมัยพุทธกาลที่เราศึกษามาเนี่ยนะมีผู้ใดไปอบายบ้างไหม เพราะการประพฤติตามคำสอนเนี่ย ไม่มีพระองค์ตรัสเลยว่าผู้ที่ผลของการปฏิบัติตามคำสอนเนี่ยอย่างน้อยก็กามสุคติใช่ไหมเป็นมนุษย์เป็นเทวดาหรือผู้ที่ปฏิสนธิเป็นพรหมนี่ก็ไม่ใช่น้อยผู้ที่ดับขันธ์ปรินิพพานหาประมาณไม่ได้ นะสำหรับผู้ที่ปฏิบัติตามธรรมะของพระองค์นะผลของการปฏิบัติธรรมเนี่ยในระดับล่างที่สุดต่ำที่สุดคืออะไร มนุษยภูมิเนี่ยนะกามสุคติภูมิ ระดับสูงขึ้นไปกว่านั้นก็คือสุคติประเภทเทวดาหรือพรหม แต่ถ้าถึงที่สุดเลยก็คือเป็นพระอรหันต์ดับขันธ์ปรินิพพาน ถามว่าพระองค์ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอรหัตผลเนี่ยเกิดแก่กี่บุคคล หาประมาณไม่ได้ อย่างแค่สูตรแรกใช่ไหมเพราะธรรมจักรกัปปวัตนสูตรบรรลุ18โกฏ สูตรที่บรรลุหาประมาณไม่ได้คืออะไรจุลราหุโลวาทสูตรบรรลุหาประมาณไม่ได้ มงคลสูตรบรรลุหาประมาณไม่ได้มหาสมัยสูตรบรรลุหาประมาณไม่ได้ ตรัสอภิธรรมปิฎกก็บรรลุโอ้โหหลายหมื่นโกฏมากเนี่ยนะตอนแสดงยมกะปาฏิหาริย์ก็บรรลุหลายเป็นโกฏอ่ะ เชื่อไหมไม่มีพวกเราอยู่ในนั้นเลย น่าจะมีบ้างนะ ไปอยู่ที่ไหนนะตอนนั้นนะเขาตั้งเยอะแยะเลยอ่ะ แต่มานั่งรอเรียนอยู่เนี่ยนะ ไม่มีเราอยู่ในนั้นเลยนะแม่ อ๋อ นะโอ้มากขนาดนั้นนะสอบผ่านเยอะแยะไปหมดเลยนะ นี่มาดูนะว่านั่นเป็นผลของการปฏิบัติธรรมนะสุคติและก็ดับขันธ์ปรินิพพานพ้นจากวัฏทุกข์ทั้งมวลเป็นผลของเทศนาที่พระพุทธเจ้าสอน ถ้าเป็นสมัยพุทธกาลนะสูตรนี้บรรลุเท่านี้สูตรนั้นบรรลุเท่านั้นอย่างเช่น อันนะยกตัวอย่างนะฉฉักกสูตรเนี่ยฉฉักกสูตรพระองค์ตรัสบรรลุ60รูป พระอสีติมหาสาวก80องค์ แสดงองค์ละ1ครั้งเนี่ยบรรลุครั้งละ60อีกเหมือนกันนะบรรลุเท่าไหร่นะ หลายพันนะใช่ไหม แล้วพระอื่นๆเทศเนี่ยนะอย่างพระมาลัยเทพเถระนะพระมาลัยอ่ะท่านเทศอยู่60ครั้งบรรลุครั้งละ60เนี่ยนะ แล้วพระจุลนาคบรรลุสอนเนี่ยนะเขาบอกว่าเทวดามามากพวกเขาบอกว่าที่มาเยอะๆกันเนี่ยมีปุถุชนพวกละหนึ่งพวกละหนึ่งพวกละหนึ่งเท่านั้นเองที่เหลือบรรลุกันเกือบหมดอันนั้นก็ไม่มีเราอีกนั่นแหละ นั่นเป็นผลของเทศนาที่พระพุทธเจ้าสอนนะแต่เราก็ไม่หนักใจแล้วนะได้มาศึกษาเท่านี้ก็รู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไรเลยทำไมเราจึงครั้งที่แล้วสอบตกเนี่ยรู้ตัวเลย แต่ถ้ารู้ตัวแล้วก็น่าจะตื่นตัวแล้วนะแต่นี่เราก็ตื่นกันขนาดนี้ปกติบ่ายๆนี่มันง่วงอย่าบอกใครเลย นี่นะสปายะมากนะอิ่มๆแล้วก็ร้อนนิดๆแล้วก็อาหารกำลังย่อยเนี่ยโอ้โห แต่นี่ก็ยังไม่มีใครมานั่งสับประงกโยกหน้าโยกหลังให้เห็นวันนี้นะ ออกมาเพิ่งมีบุญวันนี้เลย โอ้โหเมื่อก่อนไม่ได้ไปทำกรรมอะไรมา แต่ก็จำได้นะมีอยู่วันหนึ่งอาจารย์ท่านพูดธรรมะให้ฟัง คนก็นั่งฟังเยอะหลายคนนะเราก็ไปนั่งข้างๆอาจารย์เนี่ยแหละไปนั่งหลับ โอ้ตั้งแต่นั้นมานะอานิสงส์มันให้ผลไปที่ไหนจะต้องมีมานั่งสับประงกให้เห็นหนึ่งคนอย่างน้อย มีอยู่ครั้งหนึ่งไปพูดกลางแจ้งนะก็ 3-4 คนน่ะนั่งฟัง มีเจ้าหนึ่งมันนั่งหลับอยู่ได้คาเก้าอี้อันเดียวน่ะนะดีไม่ตกเก้าอี้แย่เลย โอ้โหแต่ทำเหตุไว้นะก็แต่ตอนไหนก็นั่งนึกเราเคยหลับฟังธรรมมาก่อนเนี่ยนะก็ทำเหตุอันนั้นไว้ ตั้งใจให้ไปดีๆนะทีนี้ต่อไปนะเราถ้าฝึกหลับเอาไว้นะไปที่ไหนก็พูดกับใครเนี่ยเขาหลับไปตั้งนานแล้วนะเดี๋ยวมา ไปตำหนิเขาเนี่ยใครผิดเอา เขากินบุญเก่าอ่ะ เขาก็หลับผมเป็นภวังค์เป็นบุญเก่าใช่ไหมแล้วของเราพูดแล้วเขาหลับอ่ะใครผิดนะของเราพูดแล้วก็ตื่นไม่ได้เองอ่ะโทษเขาไม่ได้ นี่มาดูคาถาต่อไปนะว่าอุบาย เมื่อบุคคลพิจารณาเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยงสังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตาเมื่อนั้นย่อมเบื่อหน่ายในวัฏทุกข์การเบื่อหน่ายในวัฏทุกข์นี้เป็นเหตุให้ถึงพระนิพพาน คือผลคือการบรรลุมรรคผลนิพพานในคาถาก่อนเนี่ยนะถ้าปรารถนาจะบรรลุอย่างนั้นต้องมาปฏิบัติตามอุบาย อุบายอันนี้คืออะไรเน้นยกปัญญาสิกขาขึ้นมาเลยนะอธิปัญญาว่าอุบายอันนั้นต้องเห็นสัพพะสังขารสังขารทุกชนิด แปลว่าเกิดแล้วตายหมด แปลว่าสัตว์ในทุกภพภูมิเนี่ยนะ ไม่เที่ยงเหมือนกันหมด ไอ้คำว่าพูดว่าสังขารทุกภพภูมิไม่เที่ยงเนี่ยนะจะทำให้เราบอกว่าเอ๊ะเราก็ต้องการไปปฏิสนธิในภพที่ไม่เที่ยงอีกอยู่หรือใช่ไหมการกล่าวถึงภพแต่ละภพว่าไม่เที่ยงนั้นถ้าเราปรารถนาที่จะเกิดในภพใดก็ชื่อว่าปรารถนาเกิดในภพที่ ไม่เที่ยง แล้วสิ่งที่ไม่เที่ยงนะสัพพะสังขารในทุกภพภูมิเป็นทุกข์หมด ถ้านรกนะทุกขทุกข์ชัดเจน เทวดาวิปริณามทุกข์คือความสุขเขามากแต่ก็ทุกข์อยู่ดีวิปริณามทุกข์เพราะเทวดาก็ไม่เที่ยงใช่ไหม มนุษย์อ่ะ สองอย่างเลยนะทุกขทุกข์กับวิปริณามทุกข์สลับคละเคล้ากันไป แต่ถ้า อรูปพรหมหรืออสัญญสัตตาพรหมพวกนี้จะมีแต่ สังขารทุกข์เพราะฉะนั้นในทุกภพภูมิทั้งหมดก็ล้วนแต่เป็นทุกข์หนึ่งไม่เที่ยงก่อน แล้วไม่สิ่งที่ไม่เที่ยงสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์เพราะในทุกภพภูมิเนี่ยเป็นทุกข์หมดเลย ทุกข์เพราะไม่เที่ยง บางอย่างทุกข์เพราะทุกข์จริงๆแหละทุกข์เพราะเจ็บปวดจริงๆแหละเนี่ยนะเข้าโรงพยาบาลถูกผ่าตัดมาเนี่ยอันนี้เจ็บจริงๆทุกข์จริงๆถ้าอันนี้บางอย่างก็สุขเวทนาก็ทุกข์เพราะว่าสุขนั้นเที่ยงไหมไม่เที่ยง บุคคลทั้งหลายเนี่ยนะเสวยเวทนาทีละอย่างเมื่อใดสุขให้รู้เถอะว่าก่อนหน้านี้ทุกข์มา ย้อนไปกลับหลังได้เลยใช่ไหมว่าทุกข์มาก่อน จึงมาสุข ถ้าใครที่กำลังสุขอยู่นะที่สุดของสุขคืออะไร ก็เวียนไปทุกข์กันนะเพราะเวทนามีแค่สามถ้าย่อไปก็เหลือสองใช่ไหมคือ สุขกับทุกข์เพราะอุเบกขานับลงประเภทสุขมันก็มีแต่สุขกับทุกข์สลับคละเคล้ากันไปเมื่อไรสุขขณะนั้นก็ไม่ทุกข์เมื่อใดทุกข์ขณะนั้นก็ไม่สุขก่อนที่จะสุขก็คือทุกข์ก่อนที่จะทุกข์ก็คือสุข เป็นทุกข์ด้วยไม่เที่ยงด้วยนะมันก็สลับคละเคล้ากันไปมันก็ไม่ดีจริงอะไรนะ นั้นก็ในสิ่งที่ไม่เที่ยงนั้นน่ะเป็นทุกข์ การประกาศไม่เที่ยงเพื่อให้ละมานะนะ ว่าโดยวัตถุประสงค์ตรงๆเลยการประกาศถึงความไม่เที่ยงของสังขารทั้งมวลเพื่อให้ละมานะ การประกาศถึงความเป็นทุกข์ของสังขารทั้งปวงเพื่อให้ละตัณหาว่าอย่าไปเพลิดเพลินในสิ่งนั้นเลยเพราะว่าที่สุดของสิ่งนั้นเนี่ยนะตัวเขาเองก็เป็นทุกข์อยู่แล้วแล้วปรารถนากองทุกข์อันนั้นอีกหรือเนี่ยนะก็เพื่อที่จะให้ละฉันทราคะละความปรารถนาในกองทุกข์เหล่านั้นนั้น ทีนี้ก็ต่อไปบอกว่าธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตาเพื่อให้ละความสำคัญผิดว่าเป็นสัตว์เป็นของสัตว์เป็นบุคคลเป็นของบุคคลเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยคำว่าอนัตตาก็คือไม่ใช่อัตตา คำที่ใช้แทนอนัตตาคือสุญญตา นะซึ่งเราจะกล่าวข้างล่างนั่นน่ะบรรทัดสองบรรทัดสุดท้ายข้างล่างเห็นนะ จงพิจารณาโลกโดยความเป็นของว่างเปล่ากับข้างบนว่าเห็นเป็นอนัตตาอันนี้ไม่ต่างกัน เธอจงพิจารณาโลกโดยความเป็นของว่างเปล่าว่างเปล่าก็คือเห็นโดยความเป็นของศูนย์ ศูนย์ก็คือสุญญตา ความว่างความเปล่า สังขารทั้งปวงเป็นอนัตธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตาเนี่ยนะอย่างในสูตรหนึ่งที่พระอานนท์ไปถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญโลกศูนย์โลกศูนย์นี่เป็นยังไง พระองค์ก็ตรัสว่าอานนท์ โลกศูนย์โลกศูนย์หมายถึงว่าศูนย์จากสัตว์และจากของสัตว์หรือศูนย์จากตนและจากของของตนเช่นตาเนี่ยเป็นของศูนย์ศูนย์จากอัตตาจากของอัตตาสีเนี่ยนะรูปายตนะเนี่ยสีก็ศูนย์ศูนย์จากอัตตาศูนย์จากสิ่งที่เนื่องด้วยอัตตา จักขุวิญญาณก็ศูนย์คือศูนย์จากอัตตาศูนย์จากสิ่งที่เนื่องด้วยอัตตา จักขุสัมผัสเนี่ยนะที่เกิดจากตาสีจักขุวิญญาณประชุมกันก็เป็นของศูนย์คือศูนย์จากอัตตาและจากของอัตตา แม้สุขเวทนาทุกขเวทนาทุกขมสุขเวทนาที่เกิดจากจักขุสัมผัสเป็นปัจจัยก็เป็นของศูนย์ศูนย์จากอัตตาศูนย์จากสิ่งที่เนื่องด้วยอัตตาเนี่ยนะอ้าวแล้วตามีหรือยังมีหรือเปล่า ตามีสีมีจักขุวิญญาณมีผัสสะมีเวทนามีสัญญามีแต่สิ่งเหล่านี้ศูนย์ คำว่าศูนย์คือไม่มีใครอยู่ในสิ่งนั้นสิ่งนั้นมีอยู่จริง แต่ไม่ใช่ใครไม่ใช่ของใคร แล้วมันเป็นอะไรก็เป็นขันธ์เป็นอายตนะไงก็เป็นตาเป็นสีเป็นจักขุวิญญาณเป็นผัสสะเวทนาที่ไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นแหละคืออนัตตาละเพราะฉะนั้นคำว่าอนัตตาเนี่ย พระสารีบุตรท่านบอกว่าอสาระกัตเถนะ ไม่มีนิจจสาระอยู่ในนั้นเลย ไม่มีสุขสาระอยู่ในนั้นเลยไม่มี สุภาสาระอยู่ในนั้นไม่มีอัตตสาระอยู่ในนั้นอย่างแท้จริงเลยเรียกว่าอนัตตาแต่ทีนี้ว่าสิ่งที่ไม่เที่ยงบางอย่างก็ต้องไม่ลืมนะบางอย่างก็เป็นกุศลบางอย่างก็เป็นอกุศลบางอย่างก็เป็นวิบากบางอย่างก็เป็นกิริยาอนัตตาที่เป็นรูปก็มาเกิดมาจากสมุฏฐานสี่ประการนั่นนะทีนี้การเห็นโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอันนี้ปัญญานะที่เข้าไปเห็นปัญญาที่เข้าไปเห็นโดยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเรียกว่าวิปัสสนาปัญญา นะวิปัสสนาปัญญาที่เข้าไปเห็นว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาทีนี้ถ้าปัญญาอันนี้บริบูรณ์เมื่อนั้นย่อมเบื่อหน่ายในวัฏทุกข์ นะก็เบื่อหน่ายในสิ่งที่ไม่เที่ยงด้วยเบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์เบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นอนัตตา ถามว่าเบื่อยังไงเบื่อในความที่สังขารทั้งมวลเนี่ยนะสัพพะสังขารที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยนะเนี่ยความเบื่อตรงนี้เนี่ยแสดงว่า บุคคลใดบุคคลหนึ่งที่จะเบื่ออย่างใดนะแสดงว่าต้องมีอีกอย่างหนึ่งที่ดีกว่าจึงได้เบื่ออย่างนั้นได้ เนี่ยนะเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงนิพพิทาญาณหรืออาทีนวญาณเนี่ยนะถ้าเรียนปฏิสัมภิทาจะรู้ว่าจะมีญาณที่มันตรงกันข้ามอีกญาณหนึ่ง ถ้าพูดญาณนี้ปั๊บญาณนั้นจะต้องมาทันทีเลยแต่ถ้าเป็นพยัญชนะแบบนี้เรียกว่าแฝงอยู่ คือสันติบทญาณ สังขารทั้งปวงไม่เที่ยงเป็นทุกข์พวกนี้น่ากลัวทั้งนั้นแต่นิพพานนี่ไม่น่ากลัว เดี๋ยวนะเขาจะมีญาณอีกอันหนึ่งที่ต้องการหาทางออก สมมติว่าถ้าเราจะเบื่อสมมตินะอยู่บ้านหลังหนึ่งแล้วอยู่แล้วมันเบื่อแสดงว่าต้องมีที่หนึ่งที่เราพอใจไว้แล้วใช่ไหมที่มันดีกว่านี้จึงเบื่อทางนี้เพื่อต้องการเอาอีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเห็นว่าสังขารโดยความเป็นของน่าเบื่อหน่ายเมื่อไหร่ต้องเห็นว่าพระนิพพานนั่นเป็นของที่สงบ ที่ดีที่เย็นเนี่ยนะที่ไม่น่ารังเกียจที่เกษมที่ปลอดภัยเพราะฉะนั้นความเบื่อหน่ายอันนั้นแหละเป็นเหตุแห่งอริยมรรคเป็นอุปนิสัยให้มรรคเกิดมรรคที่เกิดก็จะฆ่ากิเลสน้อมจิตไปเพื่อความบริสุทธิ์เนี่ยนะเพื่อมีพระนิพพานเป็นอารมณ์นั่นเอง เท่ากับกล่าวว่าวิปัสสนาปัญญานะ เป็นปัจจัยแก่นิพพิทา นิพพิทาเป็นปัจจัยแก่อริยมรรคอริยมรรคมีนิพพานเป็นอารมณ์ในคาถานี้นะถ้าย่อๆ ถามว่าโดยญาณนี่ระดับไหนก็คือเบื้องต้นเลยสัมมาสนญาณเป็นปัจจัยแก่นิพพิทาญาณนิพพิทาญาณเป็นปัจจัยแก่นิอริยมรรคอริยมรรคมีนิพพานเป็นอารมณ์นะตั้งแต่วิปัสสนา เป็นทางเพื่อพระนิพพานแล้วนะตั้งแต่การพิจารณาขันธ์โดยความเป็นของไม่เที่ยง เนี่ยนะวิปัสสนาอันนั้น นิพพิทาและอริยมรรคทั้งหมดก็เป็นทางแห่งพระนิพพานแต่ว่าทางตรงเลยนะที่ไม่คดไม่อ้อมไม่โค้งก็คืออริยมรรคอย่างเดียวเนี่ยนะคำว่ามรรคที่ตรงเนี่ยนะ ทีนี้ใช้คำว่ามรรคเนี่ย มรรคเบื้องต้นโดยปกติทั่วไปเรียกว่ามรรคเห็นใช่ไหมเป็นธรรมชาติที่เห็นพระนิพพานเนี่ยนะ ทัศนโถนะเห็นพระนิพพาน มรรคอันนี้ เป็นมรรคที่นำออกจากวัฏฏะเรียกว่านิยานิกัตโถตัวมรรคนะเป็นจึงจะเป็นธรรมชาติที่นำออกจาก วัฏฏะ แล้วก็อริยมรรคนี่เป็นเหตโถเป็นเหตุที่ทำให้พ้นจากทุกข์ เนี่ยตรงนี้บอกว่าเป็นเหตุใช่ไหมคือเป็นเหตุที่จะทำให้พ้นจากวัฏทุกข์นะ แล้วก็สุดท้ายผู้ที่อบรมถึงมรรคเนี่ยเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่จริงๆใหญ่ด้วยอะไรบ้าง ใหญ่ด้วยกุศลธรรมทั้งปวงเพราะขณะอริยมรรคเนี่ยนะโพธิปัจจยธรรมทั้งหลายประชุมกันขณะนั้นจึงจะชื่อว่า ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริงเนี่ยนะ ต่างจากทุกขสัตว์ซึ่งแหมมันทุกข์มันเดือดร้อนมันกำพร้ามันอนาถาเร่าร้อนมากแต่อริยมรรคเนี่ยสูงสุดจริงๆการเจริญวิปัสสนาตั้งแต่ การเห็นสังขารทั้งปวงไม่เที่ยงเป็นทุกข์ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตาจนเป็นอุปนิสัยแห่งนิพพิทาคือเบื่อหน่ายเบื่อหน่ายเป็นอุปนิสัยคือปกตูแห่งอริยมรรคอันนี้เป็นอุบาย ถ้าปฏิบัติได้ตามอุบายอันนี้อย่างดีอย่างนี้นะจะได้ผลคือข้างบนแล้ว ย้อนไปหาข้างบนได้ว่า ผู้นี้ที่ปฏิบัติอย่างนี้เนี่ยอย่างน้อยรักษาไม่ให้อกุศลเขาเกิดก่อนในเบื้องต้นถ้าปฏิบัติได้ตามนั้นนะ โทษในโลกนี้ก็ไม่มีโทษในโลกหน้าก็ไม่มีแล้วก็ รักษาเขาไม่ให้ไปสู่ ทุคติถ้ามรรคแรกนะถ้าเจริญตามนี้ได้เป็นพระโสดาบันก็โอ้โหเห็นเดรัจฉานที่ไหนก็บอกว่าฉันพ้นแล้วพูดอย่างนี้ได้เลย แต่ถ้าเป็นสมัยพุทธกาลนะพระพุทธเจ้าตรัสกับอนาถะว่า อริยสาวกตรวจดูตัวเองว่าถ้ามีคุณธรรมเหล่านี้นะให้รู้ว่าฉันมีอบายสิ้นแล้ว ก็ตรวจดูคุณธรรมเหล่านี้นะพระองค์ก็บอกว่าหนึ่งศรัทธา มีศรัทธาที่มั่นคงไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ แล้วก็เป็นผู้มีศีลอีกข้อหนึ่งคือศีลที่เป็นอริยกันตศีลศีลที่พระอริยเจ้าชอบมากเนี่ยนะ ก็ศรัทธาหนึ่งนะศรัทธาในพระรัตนตรัยสองศีล แล้วก็ล่วงภัยเวรห้าประการตรวจดูว่าเนี่ยสัตว์โลกในชีวิตเนี่ยเจตนาคิดเบียดเบียนมีไหมตรวจดูนะ ว่าเจตนาคิดเบียดเบียนในสรรพสัตว์ในโลกเลยนะมีไหม สัตว์ไหนก็ช่างสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่สัตว์ แค่ไหนก็ช่างเถอะเจตนาเป็นเหตุเบียดเบียนคิดเพื่อฆ่าเป็นต้นปัจจัยแห่งการฆ่าสัตว์เหล่านั้นมีไหม สัพพะวะพัสดุข้าวของเครื่องใช้ของสัตว์ทั้งหลายในโลก คิดน้อมมาเป็นของตนโดยอกุศลเนี่ยมีไหมโดยไม่เป็นธรรมเนี่ยนะ ในวัตถุที่หวงแหนทั้งหลายเจตนาเพื่อล่วงกาเมมีไหม มุสาวาทเนี่ยนะคิดจะพูดให้เคลื่อนจากความจริงไหมผลไม้ทั้งหลายเป็นต้นที่เอาไปหมักเป็นเครื่องดื่มให้มึนเมาเนี่ยนะต้องการใช้ชีวิตที่มึนเมาต่อไปอีกไหมอันนี้ก็ตรวจสอบดูว่าภัยเวรห้าประการนี้มีไหม แนวโน้มไปเพื่อจะล่วงภัยเวรห้าประการมีไหมก่อน ทีนี้ข้อต่อไปอีกก็ปฏิจจสมุปบาทนะ อันนี้สำคัญที่เรียกว่าอริยญายธรรม เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้จึงมี เนี่ยนะถ้าสิ่งนี้ดับสิ่งนั้นก็ดับ อบายทั้งหลายเกิดจากอะไร ทุก ในนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเกิดจากอะไรเกิดจากชาติ ชาติเกิดจากอะไรเกิดจากภพ คือทุจริตทั้งหลายทุจริตเกิดจากอะไรก็เกิดจากกิเลสทั้งหลายเป็นปัจจัยทีนี้พระโสดาบันเนี่ยปัจจัยที่จะทำให้ทุจริตเหล่านั้นเกิดท่านละแล้ว เพราะฉะนั้นการปฏิสนธิในอบายทุคติวินิบาตนี้จึงถูกตัดไปแล้วเนี่ยนะเพราะเหตุคือกิเลสทั้งหลายที่เป็นปัจจัยแห่งการเกิดในอบายทุคติวินิบาตท่านดับหมดแล้วเนี่ยนะ เอ๊ะพูดอย่างนี้ไม่ใช่โอ้โหเราคงไม่มีวาสนาน้อยใจอย่างนี้เลยไหม ถ้าพูดอย่างนี้แล้วนะโอ้โหถ้าพูดแล้วโยมไปเข้าใจอย่างนั้นเนี่ยของมาต้องขอโทษอย่างแรงเพราะว่าไม่น่าเป็นอย่างนั้นเลยนะแทนที่บอกเราจะต้องปฏิบัติให้ได้นะเราคือควรจะเป็นอย่างนั้นยังไงที่ถูกปกติสมัยพุทธกาลก็ฟังธรรมจบเขาเป็นยังไงบอกโอ้แจ่มแจ้งนักพระเจ้าค่ะแจ่มแจ้งนักพระเจ้าค่ะเหมือนหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกทางแก่คนหลงทางส่องประทีปในที่มืดเพื่อคนมีตาดีจะได้มองเห็นรูปฉันใดแต่ของเราถ้าฟังแล้วก็เหี่ยวมากโอ้ท้อมากเบื่อมากหน่ายมากก็ คนเทศนี่แสดงว่า ได้เวลาพักแล้ว นี่มาขึ้นข้อสุดท้ายเลยนะอานัตอานัต อานัตนี่โดยทั่วๆไปก็แปลว่าคำสั่งคำแนะนำหรือคำตักเตือนก็ได้ คำสั่งคำแนะนำคำตักเตือนแล้วแต่เราศรัทธาคำไหนก็เอาอย่างนั้นเอา พระผู้มีพระภาคอย่างตักเตือนท่าน ตักเตือนในพระสูตรนี้ว่าบัณฑิตผู้มีปัญญาในสัตว์โลกคือในบรรดาคนที่เกิดมาในโลกนี้แล้วเป็นผู้มีปัญญาเนี่ยนะ พึงเว้นจากบาป บาปก็คือทุจริตสามเนี่ยดุจบุคคลผู้มีตาดีเมื่อมีความบากบั่นเดินทางอยู่พึงเว้นทางที่ขรุขระฉะนั้น ถ้าพูดแบบคนใช้รถใช้ถนนเนี่ยนะเขาจะเลือกไปถนนที่มันเสียหายไหม ถนนที่ขรุขระเขาก็เลือกเพราะอะไรเพราะถนอมรถ ถ้าแบบ ทางเส้นไหนเนี่ยนะที่มันมีแต่ขวากมีแต่หนามคนเดินเท้าเปล่าเขาทำไง เขาก็เว้น หรือเราเดินเท้าเปล่าเดินบนถนนดูนะมีแต่เศษแก้วเต็มไปหมดจะทำยังไงแล้วก็เว้นฉันใด ผู้มีปัญญาทั้งหลายเขาเห็นโทษของทุจริตเหมือนกับ อันนั้นเหมือนกับน้ำเหมือนกับสถานที่ที่มันขรุขระถ้าไปทำแล้วก็นำมาซึ่งความเสียหายไม่มีที่สิ้นสุดก็สามารถที่จะเว้นจากบาปได้อย่างนั้น เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเห็นบาปเป็นความเสียหายเป็นทางผิดตรงนี้ยกทางขรุขระก็คือบาปทั้งหลายเป็นทางขรุขระขรุขระยังไง ก็ทุจริตกรรมทั้ง3ประการเนี่ยกายวาจาใจเนี่ยเมื่อนำเกิดในอบายทุคติวินิบาตเนี่ยอะไรมันจะครุขระเท่านั้นไม่มีอีกแล้วใช่ไหมถือว่าเป็นทางผิดอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นผู้มีปัญญาทั้งหลายคำว่าปัญญาในที่นี้คือมีกรรมสกตาปัญญาเป็นอย่างน้อย นะมีกรรมสกตาปัญญาเป็นอย่างน้อยคือมองเห็นโทษเห็นประโยชน์ทั้งหลายเห็นโทษของบาปอกุศลทั้งหลายที่จะมีต่อไปไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยพยายามเถอะเว้นบาปเนี่ยนะ ทีนี้ในระหว่างการเว้นบาปเนี่ยมันก็จะขัดกับกิเลสบางตัวอยู่บ้าง ใช่ไหม สมมติถ้าเรา สมมติถ้า การเข้าสภาเนี่ยนะถ้าเมาสักนิดหนึ่งจะคุยกันออกรถออกชาติเป็นต้นเนี่ยนะทีนี้ถ้าเรามารักษาศีลข้อนี้เข้ามัน ก็ลดไปเยอะใช่ไหม เพราะฉะนั้นไอ้ปัญหาความสุขบางอย่างถ้าเมื่อรักษาศีลก็จำเป็นต้องลดนะ แต่ทีนี้ถ้าลดไปแล้วก็จะรู้ว่า ดีเพราะถ้าไม่ลดเนี่ยเสียหายแน่เนี่ยนะ ก็ขนาดเราถ้าคิดอีกในหนึ่งนะถ้าจะมองในแง่ควรจะสังเวชเนี่ยว่า ขนาดเรามาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาก็นับว่าในยุคที่เราก็ไม่ได้ว่าเสียหายเลวร้ายจนเกินไปเนี่ยนะพระธรรมคำสอนเรายังคว้าได้เท่านี้ศึกษาได้เท่านี้ถ้าไปเกิดในยุคอื่นที่ไม่มีคำสอน หรือสติปัญญาเราเลวลงกว่านี้เข้าเนี่ยโอ้โหมันไม่หนักกว่านี้อีกหรือเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะขวนขวายในการศึกษาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะว่าถ้าเทียบไปแล้วนะโอกาสแบบนี้เนี่ยนะค่อนข้างยาก ที่กล่าวว่ายากนะโยมที่มานั่งฟังธรรมโดยที่ไม่เดือดร้อนเรื่องอาชีพเลยนะไม่ใช่ของง่ายนะ เพราะคนที่เกิดมาในโลกโดยทั่วๆไปเนี่ยแค่ปัญหาปากท้องก่อนนี่ก็โอ้เรื่องใหญ่มากเนี่ยนะ ใหญ่ใหญ่จนไม่รู้จะใหญ่ยังไงแล้วในโลกนี้เสร็จแล้วที่มีอย่างนี้นะถ้าไม่มีปัญหาในเรื่องครอบครัวเรื่องลูกเรื่องหลานสมมติถ้าแม่บ้านมาฟังธรรมพ่อบ้านเขาไม่ล็อกประตูไว้นี่ก็โอ้โหเป็นบุญมากหนักหนาแล้วนะไม่ใช่ของง่ายเลย ไม่ใช่โอ้โหทะเลาะกันมันจะมาฟังเทศทีก็ทะเลาะกันทีเนี่ยไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมท่านก็โอ้โหนี่มีบุญกันขนาดนี้ถ้าทำไมรักษาเอาไว้ให้ดีจริงๆเนี่ยค่อนข้างโอกาสเหล่านี้ค่อนข้างยาก เนี่ยนะแม้กระทั่งเรื่องลูกเรื่องหลานเนี่ยถ้ามีลูกมีหลานแล้วลูกหลานไปทำไม่ดีเนี่ยไม่นั่งฟังเทศไม่ได้หรอกนั่งทุกข์แต่เรื่องลูกเรื่องหลานมันปัจจัยหลายๆอย่างที่ได้ดีขนาดนี้ก็ไม่ใช่ของง่าย อันถ้าเราประมาทขณะประมาทเวลาที่มีอยู่เท่านี้เนี่ยนะก็เท่ากับว่า อะไรนะน้ำขึ้นก็ไม่ตักเอาไว้เลยเนี่ยนะ ก็หิวแน่เหมือนกันถ้าเป็นสมัยที่บอกว่าปีหนึ่งฝนตกครั้งหนึ่งเนี่ย ถ้าไม่เก็บน้ำฝนเอาไว้ในการตกหนึ่งครั้งเนี่ยแห้งแล้งไปตลอดปีเนี่ยจะทำยังไง ทีนี้ถ้าในแง่การศึกษาพระศาสนาเนี่ยถามว่าจะแห้งแล้งอีกกี่ปี นับปีไม่ได้ อย่างทั่วๆไปอรรถกถาก็กล่าวอยู่แล้วว่าพระศาสนาจะดำรงอยู่ประมาณ 2,500 ปีก็ขอแบบอีก 2,500 ปีใช่ไหม คือที่ผ่านมา 2,500 กว่าแล้วก็เหลืออีก 2,400 เศษนิดๆเนี่ยนะก็เบ็ดเสร็จ 5,000 ปี ทีนี้เมื่อภายในประมาณ 5,000 ปีเนี่ยนะหลังจากนี้ไปเนี่ยไม่รู้อีกกี่ล้านโกฏปีเนี่ยจึงจะมีพระพุทธเจ้าอีกองค์หนึ่ง แผ่นดินหนา16กิโลเมตร16กิโลเมตรเป็นอย่างน้อย ตกก็จริงๆแล้วประมาณสัก20กิโลเมตรเนี่ยนะมันทับถมนานกี่กี่ปีเนี่ยจึงจะมีพระพุทธเจ้าโดยเกณฑ์นี้ถ้าเป็นอย่างนี้ว่ามนุษย์เนี่ย10ปีตาอายุลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงเกณฑ์มาตรฐานคือประมาณสัก10ปีเนี่ยนะเฉลี่ยยุคนั้นตายหมดแล้วแล้วก็เป็นยุคที่เสียหายมากแล้วจนถึงมนุษย์มามีศีลอีกอายุจะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไปจนถึงอสงไขยปีแล้วก็ประมาทลดลงลดลงลดลงอีกมาเหลือช่วง 80,000 ปีอ่ะจึงจะมีพระศรีอานเนี่ยนะ ก็ นี่ถามว่ามันจะแรงอีกกินมากน้อยแค่ไหน แล้วถ้าหมดพระศาสนาพระศรีอานไปแล้วสมมติถ้าเที่ยวหน้าก็พลาดอีก สิ้นกัป สิ้นกัปกลับตั้งมาใหม่แล้วกลับหน้าสุญญกัปหรืออสุญญกัปล่ะคะนี้ สุญญกัปแปลว่ากลับที่ศูนย์ศูนย์จากพระพุทธเจ้า ถ้ากลับศูนย์จากพระพุทธเจ้านี่นะ อะไรจะเกิด ก็ทำบาปอีกบานเนี่ยนะทีนี้ถ้าไปอบายแล้วนะแหมจะกลับคืนเนี่ยมันยากเนี่ยนะ ก็เขาอะไรในอรรถกถาท่านบอกว่าเพราะว่าสัตว์ในอบายนะสมมติถ้าเป็นสัตว์ผู้ชายเนี่ยไปเกิดในเป็นปลาท่านก็บอกว่าไปติดนางปลาซะอีกเนี่ยนะ ไปเกิดเป็นไก่ก็ไปติดสาวไก่ซะอีกโอ้โหยากเลยกันนี่เพราะฉะนั้นก็ยากเหมือนกันนะที่จะได้ย้อนถอยหลังกลับมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยถึงเป็นมนุษย์ก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายอีกใช่ไหมเพราะวัฏฏะทั้งหลายนี้ไม่ใช่ออกง่ายถ้าไม่ใช้ความเพียรพยายามบากบั่นอุตสาหะอย่างแท้จริงนี่ก็ไม่ง่าย การเว้นบาปเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำยากในโลกนี้ก็นับว่ายากเลยนะแต่นี้เป็นหัวใจของคำสอนข้อแรก สัพพปาปัสสะการนังเว้นบาปทุกชนิด อย่างที่สองต่อไป กุศลสูปสัมปทาอบรมกุศลให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปให้มากขึ้นขึ้นขึ้น แล้วก็สุดท้ายชำระจิตให้บริสุทธิ์จากอาสวะทั้งมวลเนี่ยนะให้ไม่มีอาสวะในทุกอารมณ์เลย จนกว่าจะถึงขนาดนั้นจึงจะถือว่า ถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้ นั้นพระองค์ก็เขาบอกว่าผู้ที่เว้นจากทุจริตได้ทุกชนิดคือใครรู้ไหม พระอรหันต์ พระโสดาบันเนี่ยเว้นทุจริตกายวาจาใจทุจริตที่เป็นเหตุไปสู่อบายเท่านั้น ทุจริตที่เหลือพระโสดาบันละไม่ได้ พระสกทาคามีละทุจริตอย่างหยาบพระอนาคามีละอย่างละเอียดพระอรหันต์ละสิ้นเชิงทุจริตทั้งหลายเนี่ยนะโดยเฉพาะกายทุจริตก็ไม่ใช่ละง่ายนะกายกับวาจาเนี่ย ทีนี้โดยมโนทุจริตก็ไม่ใช่ละง่าย นั้นผู้ที่เว้นจากทุจริตได้จริงๆก็คือพระอรหันต์ถ้าจะบริสุทธิ์โดยไม่มีกลิ่นอายแห่งทุจริตติดตามมาเลยก็เป็นพระพุทธเจ้าอย่างเดียว เพราะว่าพระอรหันต์ก็ยังมีกายทุจริตวจีทุจริตมโนสุจริตอยู่บ้างแต่ก็ไม่พึงตำหนิท่านเนี่ยนะ ก็พระสารีบุตรท่านก็ยังกระโดดข้ามน้ำใช่ไหมแต่ไม่ใช่เราพูดสิ่งเหล่านี้ล้อเลียนแล้วเราจะได้เป็นนักกระโดดบ้างไหม ไม่ใช่มาพูดล้อเลียนแต่คือก็ว่าในส่วนกลิ่นอายแห่งทุจริตก็มีส่วนติดตามมาบ้างพระ ปิลินทวัชชะก็มักพูดว่าคนถ่อยคนถ่อย เนี่ยนะ การที่พระอรหันต์บางรูปท่านคิดไม่สอนก็ถือว่าคิดไม่ดีเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้คิดด้วยอกุศลนะ นั้นผู้ที่เว้นจากทุจริตบริสุทธิ์ได้อย่างสิ้นเชิงก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆการปฏิบัติธรรมในพระศาสนาเนี่ยจุดประสงค์สูงสุดเพื่อละทุจริตสาม กายทุจริตวจีทุจริตและมโนทุจริตตอนก่อนกล่าวว่าศีลกำจัดกายวาจาที่ ทุจริตออกไปเนี่ยนะสมถะก็คืออบรมจิตให้ สุจริตมากขึ้นวิปัสสนาก็คือการชำระจิตให้บริสุทธิ์ได้อย่างแท้จริง อันนี้ก็เป็นอานัตอีกอย่างหนึ่งอานัตแบบคาถาแรกนะที่บอกว่าเว้นจากบาปอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของอธิศีลสิกขาและอธิจิตสิกขาทีนี้ถ้ามาดูอานัตแบบอธิปัญญาสิกขาว่าดูก่อนโมคคราชเธอจงพิจารณาดูโลกโลกในที่นี้หมายถึงสังขารโลกโดยความเป็นของว่างเปล่า เห็นสังขารโลกนะสังขารโลกคืออะไรบ้าง สังขารโลกนี่แบ่งเป็นโลกหนึ่งโลกสองโลกสามโลกสี่โลกห้าจนถึงโลก18เนี่ยนะ โลกหนึ่งคือสัพเพสัตตาหารถิติกาก็คือสังขารทุกชนิด โลกสองคือนามรูปโลกสามคือเวทนาสามโลกสี่คืออาหารสี่โลกห้าคือขันธ์ห้าโลกหกคืออายตนะภายในหกโลกเจ็ดคือ วิญญาณทิฏฐิเจ็ด